อ่า โลนี่ อ่าอย่ารีบโอ้ยไปเกาะดึงเครื่องพักบก
นี่มาและว่ะ
สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเนาะวันนี้มาพบกับ Aoxay Aoxay สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ช่วงเคาดาวปีใหม่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ Aoxay ก็มาสวนหัวหน้า นี่สวนมะม่วงสวนหมากไหมเนาะ สวนมะกะทัน อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวนี้ Aoxay มาตึกเบ็ดกับลุงกุ้ง พี่น้องสิเอาปลากินมื้อแลงนี่เนาะ สิได้ปลานิลบ่ปลาในบ่ปลาหยังก็บ่ฮู้เนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเดี๋ยวลุงกุ้งนี่หลายๆโตแล้วไปเบิ่ง ปลาลุงกุ้งก็ ได้ปลาดุกบ่เพิ่นว่า ตอนแลงถ้าเบิ่งบรรยากาศตอน เคาดาวกินข้าวสามัคคีกันก็ อันนั้นเนาะ ได้จักโตละ ได้สองโตเลยเนาะโอ้นั่งตึกเบ็ด อยู่ห่มกกไม้ โอ้ตัวนั้นแก่ละคอใส่แก่ละ พูดปลอมอยู่กลางว่าง นี่ นี่ปลาดุกโอ้ นี่ตัวสองโต เดี๋ยวหัวใส่เป็นปลายังเนาะไปเบิ่ง เป็นรุ่นเหมือนกันพี่เนาะมือมือกล่องเว้ย โอ้ย ดึงเลยด้วย หัวใส่ ตึกเบ็ดหล่อเนาะ เอาซีนหมูใส่ โอ้ย มันดึงเลยบาทหนึ่งนี่ นี่ปอม เน็ตแล้วดึงแล้วนี่ ดึงแล้วติดเลยประจัก
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or
อ่ะ จักโลนี่ อ่าอย่ารีบโอ้ยไปเกาะดึงเครื่องพักบก
นี่มาและว่ะเออได้ดอยได้มาและว่ะ
ตายแล้ว โอ้ ฮะ มันไปเกาะเครื่องพักบงเลย
อีดึงซอยอยู่แท้ๆในมืออี
เออมันไปดึงเครื่องพักบงได้เหรอ
เรียบร้อยบ่ได้ดอย
นี่สวนมักทันโอ้พี่น้องเอ้ยหมดแล้วบรรยากาศนี่ เลือกเอาไฟสินอนบนในมื้อแรงนี่ กลางผ้าเต็นท์นอน
สำหรับ อาหารตอนแลงก็สิมี ปิ้งเป็ดเนาะพี่น้องเนาะปิ้งเป็ดแล้วก็ปิ้งปลาปิ้งปลาดุก ทาปลาแดกเนาะ แม่ครัวเราก็สิกำลัง หางหากะเกียมอยู่ ข้าวสามัคคีต้อนรับ ปีใหม่ปีใหม่สองพันยี่สิบสี่ ปิ้งปลาดุกเนาะ อันนี้ก็สิมีผ้าเต็นท์เนาะ กางไว้เป็นจุดเป็นจุดของไผของมัน กินข้าวสามัคคีกันแล้วก็มีการฮ้องรำทำเพลงแหล้วม่วนซื่น นี่ตบมือแปะแปะ <laughs> เออ แต่ว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์เนาะ เอาใส่ดาวเสียงเสียบใส่ก็เข้าฟ้อนแยงๆหั้นแหละ <laughs> โดนๆเห็นกันเทื่อหนึ่งเนาะ มาซุมแซวสังสรรค์เคาดาวนำกัน มีการฮ้องเพลง เออ กินเหล้ากินยาแหละพี่น้องเอ้ย พบปะสังสรรค์โอ้โลมกัน ถามข่าวคราวสบายดี มีอาหารการกินเนาะ สิมีปิ้งเป็ดเลือดแปลงเป็ด หยังต่างๆนั่นแหละ พันข้าวปุ้นบ่ อันนี้ก็ป้าพรเราเด้อฮ้องเพลงอยู่นี่ ฮ้องเพลงม่วน <laughs> ผู้ฟ้อนก็ฟ้อนเนาะ อืม อากาศก็หนาวๆนี่พี่น้องเอ้ย อยู่ทางเหนือประเทศของลาว อากาศก็สิหนาว อืม นักร้องก็ดีอยู่ในมันก็มี บ่อยากออกกล้องเนาะ ดังไฟผิง มันหนาวนี่พี่น้อง อันนี้ก็หลังจากเข้าดอกเคาดาวกันแล้ว แล้วก็สิเข้าบ่อนอยู่บ่อนนอนแล้วเด้อบัดนี้นะ อำลาคาจากกันก่อน อันนี้ก็หัวหน้าเพิ่นสิไปซอกบ่อนนอนเพิ่นละ <laughs> ผ้าเต็นท์เพิ่นอยู่ไสบุ อยู่พุ่นบ่ผ้าเต็นท์ เออ อ้าวก็สินอนไผนอนมันเนาะพี่น้องเนาะ Good night พบกันมื้ออื่นตอนเช้าสำหรับปีใหม่ปีนี้ก็ขออวยพรชัยให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ เฮงๆรวยๆ พบกันใหม่โอกาสหน้า คลิปหน้า ขอบใจที่ติดตามรับชมช่อง Aoxay.